นี่คุณจะซื้ออะไรนักหนาหมดเงินตั้งเป็นพันๆ
ฉันก็แค่ซื้อหมูสดผักสดมันนิดหน่อยเอง ช่วงนี้ข้าวของมันแพง ฉันก็เลย
คุณไม่ได้ออกไปทำงานหาเงินเองคุณคงไม่รู้สินะว่าเงินมันหายากแค่ไหน ต่อไปถ้าคุณจะใช้จ่ายอะไรก็ช่วยให้มันประหยัดประหยัดหน่อยได้ไหม
คือฉัน
ฮัลโหลครับ ครับ โอเคครับ ผมมีงานด่วน คุณกลับเองก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันขอเงินค่ารถกลับบ้านหน่อยค่ะ สิ่งที่ฉันกลุ้มใจที่สุด คือต้องมานั่งขอเงินเขาใช้ เออไหมคะ ฉันมีเรื่องอยากปรึกษาคุณหน่อยค่ะ คือช่วงนี้แม่ของฉันไม่ค่อยสบาย คุณช่วยโอนเงินให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันอยากกลับบ้านพาแม่ไปหาหมอค่ะ
วันๆคุณได้เอาแต่ของเงินขอเงินขอเงินผมไม่มีถ้าคุณอยากได้คุณก็ไปหาเอาเอง
ลูกไม่กลับมาก็ไม่เป็นไรจ้ะ ขอแค่ลูกมีความสุขแม่ก็ดีใจแล้ว
กลับมาแล้วเหรอคะ คุณยังโกรธฉันอยู่ไหม ฉันไม่กลับบ้านแล้วก็ได้ค่ะ เป็นเพราะว่าฉันไม่ดีเอง ฉันขอโทษนะคะ คุณดูนี่สิคะ ฉันทำอาหารที่คุณชอบไว้ด้วย รีบมากินสิคะ
คุณคิดจะง้อผมทั้งทีแต่คุณใช้เงินของผมไปซื้อของสิ้นเปลืองเพื่อมาง้อผมเนี่ยนะ คนอย่างคุณก็ใช้เป็นแต่เงินแต่ไม่มีปัญญาที่จะออกไปหาเงิน คุณเรียกผมมาทำไม แล้วคุณสั่งอะไรเยอะแยะ ผมต้องลำบากออกไปหาเงินนอกบ้านแต่คุณกลับมาใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้เนี่ยนะ
คุณลืมไปแล้วเหรอคะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของฉัน ฉันแค่อยากออกมากินข้าวกับคุณ เพราะนานมากแล้วที่ฉันไม่ได้ออกมากินข้าวนอกบ้านกับคุณแบบนี้
ผมจำไม่ได้หรอกวันเกิดผมเองผมยังจำไม่ได้เลย และอีกอย่างวันเกิดแล้วยังไง วันเกิดแล้วใช้เงินไปเรื่อยได้เหรอ
คือฉัน
เอ๊ะเอ๊ะนี่คุณทาลิปเหรอ แล้วก็เสื้อผ้าสร้อยแล้วตุ้มหูอีกคุณอย่าบอกนะว่าคุณเอาเงินผมไปซื้อมาใช่ไหม
ก็แค่ลิฟต์ถูกๆเสื้อผ้าถูกๆของใช้ถูกๆซื้อมาไม่กี่ตังค์หรอกค่ะแล้วอีกอย่างคุณเคยบอกฉันไม่ใช่เหรอคะว่าถ้าฉันแต่งงานกับคุณคุณจะให้ฉันอยู่บ้านเป็นคุณนายไม่ยอมให้ฉันต้องลำบากผมจะรับผิดชอบหาเงินเข้าบ้านส่วนคุณแต่งตัวสวยๆเป็นภรรยาที่เป็นหน้าเป็นตาให้ผมอยู่ที่บ้านคุณไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยหรอกผมจะดูแลคุณเองใครเคยพูดไว้คุณลืมไปแล้วเหรอ
ผม
คุณทำงานวันละแปดชั่วโมงส่วนฉันต้องทำงานสิบแปดชั่วโมงหกโมงเช้าคุณยังไม่ตื่นฉันต้องตื่นมาทำกับข้าวเจ็ดโมงฉันต้องส่งลูกไปโรงเรียนจากนั้นฉันต้องแวะจ่ายตลาดซื้อของกลับมาบ้านฉันต้องซักผ้าทำความสะอาดบ้านกลางวันฉันต้องทำกับข้าวไปส่งให้พ่อแม่ของคุณอีกสี่โมงรับลูกห้าโมงทำกับข้าวแล้วยังต้องทำเมนูที่คุณชอบที่ลูกชอบแต่ไม่เคยได้ทำเมนูที่ฉันชอบกินเลยหกโมงล้างจานทุ่มหนึ่งสอนการบ้านลูกสามทุ่มกล่อมลูกนอนสี่ทุ่มฉันต้องทำการบ้านให้คุณกว่าฉันจะได้นอนก็ต้องเกือบเที่ยงคืนและที่หนักไปกว่านั้นฉันต้องทนกับเสียงคุณนอนกลนทั้งคืนอีก
ทำไม ทำงานแค่นี้มันจะตายหรือไงคุณอย่าลืมนะว่าผมเป็นผู้นำครอบครัวทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับผม
กับข้าวมันทำเองไม่ได้บ้านก็ทำความสะอาดเองไม่ได้ลูกก็ไม่ใช่ว่าจะเอาน้ำมันลดแล้วโตได้เลยคุณอย่าลืมนะบ้านหลังนี้ไม่ใช่คนคนเดียวที่เป็นคนสร้างนะ
โถโถโถคุณเหนื่อยคุณลำบากมากใช่ไหมงั้นเราลองมาเปลี่ยนหน้าที่กันไหมล่ะ
แหมแหมแหมคุณอย่าลืมนะก่อนที่ฉันจะแต่งงานกับคุณเงินเดือนของฉันมากกว่าเงินเดือนของคุณซะอีกฉันเคยคิดว่าผู้หญิงคนหนึ่งได้แต่งงานกับคนที่รักอยู่บ้านเฉยๆแล้วจะสบายแต่ที่ไหนได้เหนื่อยยิ่งกว่าออกไปทำงานนอกบ้านซะอีกเพราะฉันไม่เคยได้อยู่เฉยๆเลยฉันต้องทำงานสิบแปดชั่วโมงไม่มีเงินเดือนไม่มีเพื่อนและที่หนักไปกว่านั้นฉันเหมือนขอทานที่ต้องมาขอเงินคุณใช้คุณเหมือนเป็นเจ้านายของฉันเป็นเจ้าชีวิตของฉันจริงๆฉันไม่ใช่จะออกไปทำงานนอกบ้านไม่ได้หรอกนะแต่คุณเองนั่นแหละที่ต้องการให้ฉันอยู่บ้านทำงานบ้านดูแลบ้านให้คุณไม่ใช่หรอแต่ตอนนี้ฉันเหนื่อยแล้วฉันไม่อยากทำแล้วฉันไปก่อนนะ
เอ้นี่คุณหมายความว่ายังไง
เจ้านายคะฉันขอลาออกฉันไม่อยากทำแล้ว